ดังนั้นเท่ากับโสดาบันเนี่ย ยังปล่อยวางกามมนุษย์ไม่ได้จริงไหม ยังปล่อยวางกามมนุษย์ไม่ได้ นะ พระองค์เรียกอะไร มนุสเกหิกาเมหิ นะเป็นกามของมนุษย์ ก็คือมัชฌิมากามมากามปานกลางนั่นเอง กามปานกลาง อย่างว่ามัชฌิมากามมากามปานกลางอีกพระสูตรหนึ่งจะใช้ กามเลวกามปานกลางกามปราณีต อีกพระสูตรหนึ่งจะใช้ มนุสเกหิกาเมหิกะทิพพากามา คนละอันกันนะ อันเนี้ยจะพูดกามมนุษย์กับกามมันเป็นทิพย์อันนี้จะพูดกามเลวกามปานกลางกามปราณีต เราก็มาเทียบกันไง กามปราณีต มันก็ตันแค่เทวดากามภพนั่นแหละ และจากกามทิพย์ลงมาก็กามมนุษย์ ดังนั้นกามมนุษย์ก็คือมัชฌิมากามมา ก็สอดรับกันเลย มาเชื่อมกันได้นะ ท่านี้โสดาบันเนี่ยเก่งสุดก็คือเอกพีชีซึ่งก็ยังจมอยู่ในกามของมนุษย์จริงไหม เพราะเขาแค่ลอยตัวไง เขาลอยตัว ดังนั้นเมื่อโสดาบันอยู่ในมนุสเกหิกาเมหิ คือมัชฌิมากามมา เขาจึงยังไม่พ้นจากกามมนุษย์ แล้วก็จะไม่พ้นจากกามอันเป็นทิพย์ ก็ยังไม่ได้ทำลาย แต่มีการปฏิบัติต่อกามอย่างถูกต้อง โสดาบันจึงพอใจแค่ศีลห้า ไม่เอามากกว่านี้ แต่ปฏิบัติกามผิดนั้นไม่เอา นะ ไม่เอาก็ปฏิบัติต่อกามอย่างถูกต้องศีลห้าก็ครบไง เห็นไหม ดังนั้น เอกพีชีเนี่ยเป็นผู้ว่ายน้ำหรือยัง เอกพีชีเก่งที่สุดของโสดาบันว่ายน้ำยัง ยังก็คุณก็ยังลอยตัว เพราะคุณคือบุคคลตกน้ำพวกที่สี่ คือโสดาบัน เพราะถึงคุณจะเป็นเอกพีชีคุณก็ยังเป็นโสดาบัน คุณเป็นโกลังโกละคุณก็คือโสดาบัน คุณเป็นสัตตคตุปรมังคุณก็ยังเป็นโสดาบัน ซึ่งโสดาบันคือคนลอยตัวไม่ใช่คนว่ายน้ำ พระศาสดาบอกอีกว่า สกทาคามีเนี่ยอินทรีย์แก่กล้ากว่าโสดาบันหรือโสดาบันเนี่ยอินทรีย์อ่อนกว่าสกทาคามี ดังนั้น อินทรีย์ของสกทาคามีต้องเลยโสดาบันจริงไหม เขาจึงเป็นคนว่ายน้ำซึ่งเลยจากจุดหยุดนิ่งออกไป ทีนี้จากกามมนุษย์มาสู่ความไม่มีกาม คือฝั่ง อะไรที่ขวางอยู่ก็เหลืออันเดียว กามอันเป็นทิพย์ ทิพพากามมาไปไหนไม่ได้เลยนี่คือล็อกสเปคไง ใช่ไหม ตีกรอบด้วยพระสูตรเลยดิ้นไปไหนไม่ได้เลยทิพพากามมาเลย เทวดากามภพคราวเดียวด้วยนั้นสกทาคามีโหติสกิเทวะอิมังโลกังอาคันตวา